สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมและก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็จะมาทำปลาทอดเครื่องหรือว่าปลาทอดขมิ้น ปลาทอดสมุนไพรนะคะ แต่ว่าอันเนี้ย จะใช้เป็นปลาทะเล คือเคยทำไปหลายรอบนะคะสำหรับปลาทอดขมิ้นหรือปลาทอดเครื่องปักษ์ใต้นะคะ แต่ว่าวันนี้จะใช้เป็นปลาซิวใบข้าวเป็นปลาทะเลแบบนี้นะคะ อร่อยมากแล้วก็ เราจะทำให้เขากรอบนานแล้วก็เก็บเอาไว้ทานได้ใส่ กระปุกเอาไว้ทานได้นะคะ ก็ทำง่ายมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะต้องเอาปลาไปล้างแล้วก็เอาพวกเศษขยะพวกนี้ค่ะออกหมดเลยนะคะ พวกเศษขยะ อันนี้ไม่ได้เอาไม่ได้เอาขี้ข้างในออกนะคะ เพราะว่าเขาตัวค่อนข้างเล็ก แล้วก็เขาไม่ค่อยมีขี้ข้างในนะคะ เราจะมาตำเครื่องสมุนไพรกันนะคะสำหรับทำปลาทอดสมุนไพรหรือว่าปลาทอดเครื่องนะคะ ก็วันนี้ใช้เป็นขมิ้นบ้านนะคะ หัวก็จะเล็กแบบนี้ ขมิ้นถ้าเรายังไม่ล้างก็จะเก็บได้นานนะคะ แต่ว่าเราอย่าให้ชื้นนะคะ แล้วก็หอมสีสวยด้วยนะคะ ก็เครื่องที่จะตำในวันนี้ก็จะใช้ขมิ้น ปลาวันนี้ก็แปดร้อยกรัมนะคะ ก็ขมิ้นก็ใช้แง่งแบบนี้เลยนะคะ ประมาณห้าแง่งใหญ่ๆเลยนะคะ อ่าแล้วก็กระเทียมพริกไทยตะไคร้นะคะ แล้วก็ใบมะกรูดนะคะอ่า ใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ หรือว่าจะใส่เป็นผงชูรสได้หมดเลยตามชอบนะคะ ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ เครื่องก็ไม่มีอะไรมากนะคะ พริกไทย ขมิ้น ขมิ้นจะปอกก็ได้จะไม่ปอกก็ได้นะคะ แล้วแต่ ความถนัดแล้วแต่สูตรของแต่ละคนนะคะ อันนี้ไม่ได้ปอกนะคะ เพราะว่าตรงเปลือกของขมิ้นเขาก็มี ประโยชน์หลายอย่างนะคะ เสร็จแล้วเราจะหั่นตะไคร้ใส่ลงไปค่ะ ต้นเล็กก็สักสามต้นก็ได้นะคะ ปลาแปดร้อยกรัมค่ะวันนี้ มีดไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะคะ เสร็จแล้วก็หอมแดงกระเทียมค่ะ หอมแดงกระเทียม แล้วก็ ใส่หอมแดงกระเทียม แล้วก็ เกลือเล็กน้อย ผงปรุงรสนะคะ เสร็จแล้วก็ตำได้เลยค่ะ จะใส่กะปิสักนิดนึงก็ได้ หรือว่าจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะเอาไปคลุกเคล้าในปลาของเราเลยนะคะ ใบมะกรูดเราค่อยใส่ทีหลังนะคะ ตอนที่เราทอดนะคะ ตามด้วยนี่คือแป้งข้าวเจ้านะคะ เล็กน้อย เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ เดี๋ยวขอใส่ถุงมือก่อนนะคะ ขยำขยำ ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ หรือท่านที่ชอบหวานก็อาจจะเพิ่มน้ำตาลนิดนึงก็ได้ค่ะ การทำอาหารไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ เราเอาที่รสชาติที่เราชอบทานนะคะ ขยำไปเลยค่ะ ไม่ต้องรีบร้อนอะไรนะ เพราะเราทำอาหารทานเองคือสิ่งที่เรามีความสุขนะคะ มาค่ะ ก็ทิ้งไว้แค่แป๊บเดียวประมาณห้านาทีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทอดกันเลยค่ะ ขมิ้นแบบว่าจัดเต็มมากเลยนะคะ เพราะว่าขมิ้นในสวนเราเอง หอมด้วยนะคะ ขมิ้นบ้านหัวเล็กๆ แต่ว่าหอมนะคะ ก็ตั้งกระทะเดี๋ยวเราก็จะเอาปลาลงทอดเลยนะคะ ใส่ก็ไม่ต้องให้ปลาแน่นเกินนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราไม่ได้กลับปลานะคะ เราก็จะคนๆนะ ให้ปลาเขากรอบไปในตัวเลยนะคะ อันนี้ก็ไฟก็ไม่ต้องแรงเกิน แต่ไม่ต้องเบาเกินนะคะ นี่อันนี้ก็เกือบได้แล้วนะคะ ก็คือเราจะให้เขาหมดเสียงแบบกิ๊บกิ๊บกับกับอะค่ะ พอหมดเสียงกระทุกระเด็นแบบนี้ค่ะ เสียงของความชื้นอ่ะ ก็ได้เราก็เราก็ตักแล้วก็ใส่ที่กรองน้ำมันได้เลยอะค่ะ อันนี้อาจจะดูเหมือนไม่เหลือง แต่จริงๆคือเหลืองมากๆเลยนะคะ นี่ได้แล้ว เดี๋ยวก็จะตักสะเด็ดน้ำมันเลยนะคะปลาเนี้ยจะกรอบอร่อยมากเลยนะคะ แล้วก็มันด้วยนะ หวานมันในเนื้อปลาด้วยนะคะ ปลานี้ก็มีความมันนิดๆนะ เนื้อก็จะหอมหวานอร่อยค่ะ อุ้ยอุ้ยเราก็ใส่กระปุกใส่ขวดโหลเอาไว้แบบทานได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวๆๆ นี่ก็จะทอด เดี๋ยวก็จะทอดให้หมดเลยนะคะ น้ำมันใส่เยอะๆไปเลยนะคะ ตอนเอาปลาลงเนี่ยให้น้ำมันมันแบบ น้ำมันร้อนจัดๆเลยนะคะ ให้ท่วมปลาเลยอะค่ะ โอเค ประมาณนี้แหละ ทอดอีกสองรอบนะคะ